เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูลูกหอย อันนี้ลูกหอยทากเริ่มโตแล้วนะ คือจำไว้ว่าหอยทากเนี่ยเขาไข่ทีสองร้อยสามร้อยฟองเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไข่เคยเขาก็จะเริ่ม ทยอยฟักแล้วทยอยโตกันขึ้นมา เพราะฉะนั้น คนที่ปลูกผักแบบปลอดสารต้องคอยดูแลดีๆ นี่ ยิ่งอะไรเปล่า ยิ่งเอ่อคนที่ ปลูกผักแล้วมีต้นกล้ากำลังงอกงอกออกมาเนี่ย โอ้ยตอนนี้เต็มสวนเราหมดเลย ลูกเขานะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ยลูกเขาทั้งนั้นเลย เอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว แบ่งกันกิน โอ้โห หลายคนนะที่บ้านเขามี หอยทากอ่ะ หอยเวียนหอยเจดีปลูกอะไรก็ไม่ได้กิน เออจริงๆแล้วทำไมอ่ะจะกำจัดยังไงอ่ะสำหรับคนที่เขาไม่อยากฆ่าสัตว์อ่ะเขาต้องเก็บออกไปใช่ไหม อืม ทีนี้เรา เออ ไปรับใช้ชาติกันนะจ๊ะอุ้ยปีนกันใหญ่เลย <laughs> ดูดิดูดิ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บถ่ายให้ดูเฉยๆว่าพี่หอยเริ่มเจริญเติบโตงอกงามแข็งแรง <laughs> หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะทุกคน นะดูชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้ ไปนะ แค่นี้นะ